พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องซึ่งสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ มันเป็นเรื่องที่เอาไว้คุยสนุกสนานในวงเล่าในวงสนทนาแต่มันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องจริงจังที่มาคุยกันในเรื่องการเมือง กรณีของบ้านพัก ของลุงตู่ครับ ซึ่งลุงตู่ ก็หมดวาระจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วลุงตู่ก็ยังอยู่บ้านพักหลวงในกรมทหาร หลายคนก็บอกว่าควรจะออกมาได้แล้วควรจะออกมาได้แล้วไปอยู่ทำไมเปลืองน้ำเปลืองไฟภาษีประชาชน หมามันทะเลาะกันครับ มันก็ไม่เหมือนไม่ต่างกับคนทะเลาะกัน <laughs> หมาคนมันก็คล้ายๆกันอ่ะจบละ ก็คืออย่างนี้ครับ ผมจะตั้งประเด็นว่า ลุงตู่อยู่บ้านพักหลวงเนี่ย มันทำไมพวกเราเนี่ยครับโดยเฉพาะฝ่ายที่เกลียดลุงตู่จะเป็นจะตายจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เอามาเป็นพูดถึงในวงแวดวงการสสพรรคก้าวไกลหลายต่อหลายคนมาพูดถึงเรื่องนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณรังสิมันต์โรม ไม่ว่าจะเป็นคุณ คุณวิโรจน์ ไม่ว่าจะเป็น คุณอมรรัตน์ หรือหลายต่อหลายคนนะครับก็พูดกันเรื่องนี้ว่า ควรจะออกจากบ้านพักหลวงได้แล้วไปอยู่ทำไมกัน ไปอยู่เพื่ออะไร ถึง คุณสมชัยครับซึ่งเป็นกกต เป็นอดีตกกตและตอนที่เป็นกกตก็ จัดการเลือกตั้งไม่ได้นะ ไอ้ช่วงที่การเลือกตั้งเป็นโมฆะนั่นก็เป็นฝีมือของสมชัยนะ นั่นแหละเราไม่ค่อยพูดถึงหรอก ออกมาพูดคณะขนา เหมือนกับว่ามีสิทธิ์อยู่ตามระเบียบข้อบังคับนู่นนี่พูดดูดีมากแต่มีคำว่าแต่ หนึ่งให้แก้กฎหมาย มึงจะบ้าเหรอแก้กฎหมายเพื่อไล่ลุงตู่ออกจากบ้านนะมึงจะบ้าเหรอ มึงเอาสภาผู้แทนราษฎรเป็นเป็นเป็นที่ล้อเล่นเหรอวะ เป็นเล่นเกมเล่นสนุกสนุกเล่นเด็กขายของเหรอวะต้องแก้กฎหมายเพื่อให้ลุงตู่แม่งออกจากบ้านพักอ่ะ มึงบ้ากันไปแล้วมึงเอาความคิดอะไรวะ พูดมาทำเสนอ ยิ่งพูด ยิ่งทุเรศยิ่งพูดยิ่งทุเรศ คือคนเรานะที่เป็นนักพูดนะที่เป็นเน็ตไอดอลที่ออกสื่อต่างๆอะ เวลามันเกลียดใครมันก็สามารถพูดให้คนอื่นคล้อยตามได้ เวลามันชอบใครมันก็ขาพูดให้คนอื่น เขารักได้โดยไม่ได้พูดตามเนื้อผ้าเข้าใจไหม สมชัยก็กำลังเป็นแบบนั้น ผิดหวังมากมายลงสสก็สอบตก เป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ได้ ก็อ้างนู่นอ้างนี่เอานะก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็เป็นกูรูทางการเมืองเป็นกูรูทางกกต ผมก็ไม่เข้าใจว่ากกตที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันโง่เง่าเต่าตุ่นกว่าสมชัยตรงไหน แต่กกตชุดก่อนๆน่ะก็ไม่เห็นได้ออกมาสัมภาษณ์พูดจาปราศัยอะไรเลย คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้กติกาไอ้บ้านพักหลวงเนี่ยนะของทหารเนี่ยนะ เขาก็มีกติกาของเขาอยู่ละ คนที่เป็นผบ.คนที่เป็นใหญ่โตก็มีสิทธิ์อยู่ได้ไปจนตาย มันเป็นกติกาเป็นระเบียบข้อบังคับของเขาแล้วไม่ใช่มีลุงตู่คนเดียวนะ มีนายพลนอกราชการนายพลที่เกษียณอยู่แล้ว ร้อยสองร้อยคนเนี่ยที่ยังอยู่บ้านพักหลวงอยู่ ตอนนี้ก็ทยอยออกทยอยออกทยอยออกไปก็เหลือประมาณยี่สิบสามสิบคน ที่ยังอยู่บ้านพักหลวง การอยู่ภาคหลวงมันดียังไงครับ เราเป็นใหญ่อะเราเป็นนายพลอะแม่งเราอยู่บ้านพักหลวง แม่งก็เหมือนเหมือนอาณาจักรของเราอะ มันมีทหารดูแล เข้าออกเราไปปุ๊บก็ตะเบะปุ๊บปุ๊บโอ้โหแม่งโคตรแบบภาคภูมิใจมีความสุข เราไม่ต้องเป็นอะไรหรอกครับเราแค่ติดป้ายเข้ากองทัพอ่ะเราก็ทำตัว แม่งเหมือนทหารอ่ะ คือติดป้ายเข้าเข้าค่ายเนี่ยมันจะมี มันจะมีสติกเกอร์แต่ละรุ่นเราก็ขอสติกเกอร์ที่ให้ทหารแม่งขออ่ะก็ขอเป็นสัญญาบัตรพอเข้าไป ปุ๊บผมก็ตะเบะโอ้โหแล้วก็แม่งโคตรเท่โคตรโกอ่ะแล้วก็ดูแลอย่างดีมีความสุขอ่ะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยอยู่ในค่ายทหารเขาก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปไหนไง นั่นเอง แต่ถามว่าปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยเฉพาะพวกบ้านนายพล บ้านนายพัน ไอ้ชั้นประทวนไม่ปลอดภัยเพื่อนผมเป็นเป็นทหารชั้นประทวนอยู่ในค่ายพักทหารก็เป็นห้อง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 เล็กๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตอะไร ห้องแล้วก็มีบันไดขึ้นไป พอตกเย็นมันจะนอนมันต้องเข็นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปในห้องแล้วปิดประตูเอามันไม่จอดหน้าบ้านวะไม่ได้เดี๋ยวหายนี่อยู่ในค่ายทหารนะเดี๋ยวหายแล้วก็แม่งรั้วต้องล็อกอย่างมิดชิดประตูอ่ะ กุญแจสองดอกสามดอกเอาทำไมวะกลัวคนเข้าไปขโมยของนี่ในค่ายทหารนะเว้ย มัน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 ปลอดภัยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเอามาต่อ แล้วเขาก็อยู่ตามกติกาของเขาอะนะ คือพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่คนอื่นเขาก็อยู่อะนะ สมัยก่อนก็ป๋าเปรมก็อยู่ ก็อยู่ในค่าย น่าจะอยู่ค่ายจนตายแล้วนะ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้มาตลอด และพลเอกประยุทธ์ก็แน่วแน่มากๆคือโดนยังไงกูก็ไม่ย้ายกูทำไมต้องย้ายกูไม่ย้ายมีอะไรปะกูไม่ย้ายมันก็แซะกันไปแต่กูไม่ย้าย แล้วคือคือตอนแรกๆแซะตอนแรกๆผมว่าโอเคตอนตอนนี้พลเอกประยุทธ์เขาจะหมดอำนาจอยู่แล้วแต่เขาก็ยอมรับสภาพแล้วว่าเขาจะคงจะเป็นนายกในช่วงนี้ไม่ได้อีกแล้วเขาก็ถอยทัพแล้วก็ให้ ก็ปล่อยทางให้เขาเขาเดิน คืออย่าไปต้อนให้เขาจมมุม นะผมจะบอกให้ อันนี้มาพูดถึงหมานะไม่ได้เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะไม่ได้ดูถูกนะ พูดถึงคำคมสุภาษิตที่เคยฟังมาเวลาหมา หมามันกลัวนะ มันกลัวเราอยู่แล้วนะ มันเห็นเรามันก็ตกใจมันกลัว เราก็ต้อน เข้าไปในห้องนะ แล้วหมาไม่ไว้จนมุมอยู่ในห้อง สิ่งที่เราทำก็คือเราถือไม้ด้วยเรากลัวมันอยู่แล้วมันกลัวเราอยู่แล้วถือไม้ เราก็ไล่ต้อนมันไปเราก็ต้องแง้มแง้มประตูไว้ ให้มันค่อยๆปุ๊บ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 หนีออกไปนอกประตู คือต้องเปิดทางให้มันหนีแต่ถ้าเราปิดประตูประตูแล้วเราก็ลุยไปไปตีมัน แม่งสู้ หมามันสู้นะ หมาจนตอกอะจอปะ แม่งสู้แล้วสู้แล้วมันมีพลังเยอะด้วย มันมีพลังกว่าก่อนที่มันจะไม่จนตรอก พอมันสู้แล้วก็ต้องฟัดกันนะเราอาจจะตีมันตายแต่เราก็อาจโดนมันกัด แล้วแม่งอาจจะเป็นบ้าเปล่ากูก็ไม่รู้อาจจะเป็นบาดเจ็บกูก็ต้องตายไปด้วยก็ชีวิตแลกชีวิตไปเลยอย่างนั้นเหรอ อยากจะทำอย่างนั้นเหรอ นะ ในเมื่อพลเอกประยุทธ์เขาถอยแล้วเราก็ปล่อยทางให้เขาถอย ไอ้เรื่องนี้อย่าเป็นเป็นสาระเลย นักข่าวแม่งก็ไปถามถามทำทำหอกอะไรวะเรื่องอื่นน่าจะถามทำไมไม่ถามวะ ไปถามว่าขนของออกจากห้องยังห้องเนาะเอาไอ้เหี้ยเขาไม่เป็นนายกเขาไม่ขนของจากเขาทำไมเขาเผาทิ้งหรือไงวะ เขาต้องขนของเนี่ยอยู่มาแปดเก้าปีไอ้เหี้ยของเต็มห้องหมดเลยแล้วต้องมาแยกด้วยอ่ะของไหนที่เขาให้เรา ในตำแหน่งเราก็ต้องคืนหลวงไปอ่ะ นอบาเราก็ไม่เอากลับบ้านอ่ะ ก็มาแยกแยะก็ต้องขนออกแล้วขนหรือยังขนหรือยังขนไปถามทำไมวะไปถามอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรอวะ ไปถามเรื่องค่าน้ำค่าไฟไปถามเรื่องโครงการนู่นนี่โครงการนั้นไม่ดีกว่าหรอวะ อ่ะ มันก็เกี่ยวกับนักข่าวด้วยก็เสือกไปถาม <laughs> ก็เกี่ยวกับไอ้คนพูดด้วยก็เสือก ไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้เรื่องใหญ่ๆดีกว่าเอาเวลาที่มาสนใจเรื่องบ้านพักหลวงมาคิดโครงการว่าเฮ้ย ถ้าเรา ปฏิรูปกองทัพตอนนี้นายพลก็น้อยลงแล้ว นะแล้วถ้าเกิดว่า เราไม่มีเกณฑ์ทหารทหารมันจะพอไหมถ้ามีสงคราม ถ้าเกิดไอ้เหี้ยกองทัพไอ้ต้นตีนไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้วากเนอร์แม่งจะมายึดประเทศไทยอ่ะมันมี สองหมื่นห้าพัน คนน่ะถ้ามันบุกมาประเทศไทยเนี่ยมอสโกมันยังจะบุกเลยถ้ามันบุกกรุงเทพมหานครน่ะเฮ้ยเราจะมีทหารไปสู้กับมันไหมวะ เราแม่งจะโดนแม่งยึดประเทศหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยนั่นมา อะไรทำตรงนี้ดีกว่าป่ะ เอาดีกว่ามะ ที่ไปยุ่งกับประยุทธ์จะออกไม่ออกประยุทธ์จะออกไม่ออกมันเป็นเรื่องแบบมันเล็กๆมันจิบจิบมากเลย นะศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ตีความมาแล้วศาลไหนก็ ศาลไข่ฟงศาลไหนก็ตีความมาแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้ อ่ะ เขาก็ไม่สนใจโลกอยู่แล้ว นั่นแหละ ก็คือสิ่งที่ผมผมอยากจะบอกและผมอยากจะเล่าให้ฟัง บางครั้งนะครับ เราเป็นฝ่ายค้าน เราก็พูดจาแม่งไปเรื่อยพูดต้นตีนต้นมืออะไรก็ไม่ได้ค้านไง ฝ่ายค้านนี่แม่งเก่งอยู่แล้วพวกช่างตินี่แม่งเก่งอยู่แล้วพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในโลกอ่ะมันยังติได้เลย มันติว่าไงมันติว่า ท่านหน้าตาบึ้งตึงไม่ยิ้มเลย นะพระพุทธราชของผมเนี่ยไม่ใช่ของผมของพี่โลกของประเทศเนี่ยก็มีช่างติติว่าทำไมพระพุทธเจ้าไม่ยิ้มเลย ก็มีคนอธิบายว่าจะยิ้มอะไรแกนั่งสมาธิอยู่ ตอนในรูปไปแกปันแล้วเดิมมันคือช่างติแล้วก็ฝ่ายค้านเหมือนกันแต่ตอนนี้เราจะเป็นรัฐบาลแล้วนะพรรคก้าวไกลเราเตรียมตัวที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเตรียมตัวที่จะเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ เราไม่ต้องหาแสงนะนะแล้วเราก็ได้เป็นสสกันหมดไปแล้วนะมันหมดเวลาหาแสงหมดเวลาสร้างชื่อเสียงนะตอนนี้ต้องทำให้เยอะนะไอ้เรื่องบ้านพัก ประยุทธ์จบไปแล้วไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าคุยแล้วก็ศึกษานะอย่าปากพ่อยปากเบา ปากเหี้ยแบบพูดจาเหี้ยอะไรแล้วมันก็ทำให้เสียชื่อพรรคด้วย จะบอกให้ นะเอาเวลาทั้งหมดเอาสมองทั้งหมดไปทำตีว่าพอเป็นรัฐบาลปุ๊บวันแรกจะต้องทำอะไรอาทิตย์แรกต้องทำอะไรเดือนแรกปีแรกต้องทำยังไงอย่าให้คนผิดหวังเหมือนผู้ว่าชัชชาติ ผู้ว่าชัชชาตินี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเพียงแต่คุยโม้ไปหน่อยแล้วก็ทำไม่ได้ตามที่โม้เท่านั้นเอง นั่นแหละผมก็ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นอย่างนั้นว่าคุยโม้ไปแล้วทำไม่ได้ตามที่โม้เพราะการทำงานมันมีอุปสรรคมีอะไรเยอะแยะมีระเบียบข้อบังคับ มีข้าราชการประจำมีอะไรโอ้มันไม่ได้สั่งการได้ นะจะบอกให้นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมใครเห็นด้วยก็โอเคใครไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องของคุณมันไม่เกี่ยวกับผม แต่ถ้าไม่พอใจก็ด่าผมมาได้เลยจะให้เหี้ยไอ้สัตว์จะให้ของลับจะให้ ของสงวนอะไรได้มาเลยช่องกิจโพสต์ Channel เปิดรับถ้าทุกท่านมีความสุขในการระบายมาลงที่ช่องผมแต่อย่าไปด่าคนที่เป็นข่าวนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องทำนะเข้ามาเลยลุยกันไปเลย นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ มาซื้อกล้วยตากผมหน่อยกล้วยตากบางกระตุ้ม ดีใจมากๆนะครับมีเพื่อนแฟนคลับนะครับอยู่ใน อยู่เนเธอร์แลนด์ จะสั่งกล้วยตากไปขายที่เนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ผมกำลังทำผลิตภัณฑ์อยู่ทำสติกเกอร์ใหม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด นะครับ ก็ห้าซองสองร้อยบาท ค่าส่งฟรี ผมภูมิใจนะฉายาผมยูทูบเบอร์ขายกล้วยตากวันอยู่บำรุงเป็นคนตั้งฉายาผม ภูมิใจมากๆขอบคุณคุณวันอยู่บำรุง ตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นสสแต่ก็ยังทำงานในพื้นที่อยู่นะ ก็ให้เครดิตท่านไป สำหรับพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนั้นคือลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติวัยเก้าสิบเอ็ดบรรจงสร้างรุ่นนี้อย่างสุดฝีมือเลยทีเดียวครับหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วให้บูชา หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทหน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตักสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเหรียญก็สองร้อยเก้าสิบบาทเหรียญนี้พร้อมค่าส่ง inbox มาพูดคุยกับผมใน Facebook ดรกิตพลเดชวิสัย add ไลน์มาคุยก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นหน้าจอ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์กับโทรมาคุยได้เลยในเรื่องพระพุทธชินราชในเรื่องกล้วยตากในเรื่องน้ำหอมมูเตลูในเรื่องหมวกกิจโพสต์ Channel ในเรื่อง กระถางแคนตัสตอนนี้มีคนถามว่าพ็อกเก็ตบุ๊กผมเขียน ขอโทษจริงๆครับที่โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวผมผมเอากลับมาแก้ใหม่ เดี๋ยวผมจะเขียนเพิ่มเข้าไป แล้วจะรีบส่งให้ท่านเดี๋ยวมาประจำมันอีกที ในเรื่องการชื่อเรื่องการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจเดี๋ยวจะตั้งทำสมาธิแล้วจะไปเขียนให้จบ นะครับคือจบไปแล้วแหละแต่เอามาแก้ใหม่ที่จะเขียนให้จบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับท่านที่เข้ามาในดูในช่อง Facebook ก็เข้าไปดูใน YouTube ด้วยแล้วก็ไปกดติดตามให้ผมด้วยท่านที่กดติดตามแล้วก็กด แชร์ให้ผมด้วยขอบคุณอย่างสูงขอบคุณมากๆโดยทีเดียวครับขอท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน